ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการหนึ่งใน ไทยแลนด์เวิรลด์ นะคะสำหรับครั้งนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระนองค่ะเมืองฝนแปดแดดสี่นะคะมีสิ่งอัศจรรย์แล้วก็ธรรมชาตินะคะอาหารอร่อยๆนะคะจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยค่ะครั้งนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติแหลมสนนะคะไปเที่ยวเกาะแก่งต่างๆซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่อุทยานเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นเกาะญี่ปุ่นนะคะอ่าวเขาควายนะคะรับรองคุณผู้ชมนะคะได้พบความสนุกสนานกับธรรมชาติที่สวยงามแน่นอนค่ะแล้วคุณผู้ชมคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามตลอดทั้งรายการนะคะเรามีมากกว่านั้นที่จะนำเสนอนะคะติดตามกันได้เลยค่ะ
เช้าตรู่วันนั้นพวกเราเก็บสัมภาระออกจากที่พักแรม ซึ่งเมื่อคืนพวกเราพักกันที่รีสอร์ทแถวๆชานเมืองแห่งหนึ่งของจังหวัดระนอง ซึ่งค่อนข้างสะดวกและสบายพอสมควรค่ะ โดยเช้าวันนี้จะไปรับประทานอาหารเช้าแบบพื้นบ้านปักใต้กันในตัวเมืองระนอง ร้านนี้หอการค้าจังหวัดระนอง ยืนยันความอร่อยและถูกสุขลักษณะและอนามัย มาถึงระนองแล้ว ต้องลองไปชิมดูค่ะ นั่นก็คือร้านอาหาร ร้านบังกีโรตีอาหรับนั่นเองค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ จังหวัดระนองนะคะ ที่พลาดไม่ได้ก็คือร้านโรตีนะคะ เรามากันตอนเช้าเลยนะคะ นั่นก็คือร้านบังกีโรตีอาหรับนะคะ เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ มาตอนเช้าเลยนะคะ หกโมงครึ่งก็เปิดแล้วค่ะ เปิดจนถึงสี่โมงเย็นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีเมนูอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างค่ะ
ร้านอาหารบังกีโรตีอาหรับ ตั้งอยู่ที่ถนนท่ามุง ตำบลบางนอน อำเภอเมือง จังหวัดระนองค่ะ เป็นร้านอาหารอิสลามปักใต้ที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่งของจังหวัดระนอง มีหลากหลายเมนูให้เลือกค่ะ ในจังหวัดระนองนี้ มีอาหารอิสลามที่อร่อยๆอยู่หลายร้าน แต่ละร้านก็มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของร้านที่ไม่แตกต่างกันมากนักแต่ก็อร่อยและอิ่มท้องเหมือนกันค่ะ
สำหรับเมนูน่าชิมที่ยังได้สั่งนะคะ นั่นก็คือโจ๊กนะคะกับไข่ จะบอกได้เลยว่าก็คือเขาก็มีสูตรพิเศษของที่ร้านโดยเฉพาะนะคะ ก็คือไม่ได้ผสมเป็นโจ๊กซะทีเดียว ก็เป็นเอ่อข้าวนะคะ แล้วก็กับน้ำซุปนะคะ ก็เราก็ต้องมาผสมเองค่ะคุณผู้ชม นี่อย่างนี้ก็แปลกดีนะคะ อย่างหนึ่งนะคะที่สั่ง แล้วก็โรตีกรอบค่ะ แล้วก็แน่นอนต้องคู่กับชาร้อนนะคะ ก็พอชิมแล้วกลมกล่อมเข้ากันดีมากเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่มาด้วยนะคะ ก็จะมีสั่งพวกไข่กระทะด้วยนะคะ แล้วก็โรตีธรรมดา เขาเรียกว่าอะไรนะโรตี
อันนี้โรตีธรรมดาทานกับแกง
อ๋อ โรตีธรรมดานะคะ ทานกับแกงนะคะ เดี๋ยว
แกงไก่แกงไก่
เป็นแกงไก่ค่ะ เมนูเขาหลากหลายจริงๆนะคะ เลือกไม่ถูกเลย มีทั้งข้าวหมกไก่นะคะ อันนี้เป็นข้าว หน้าเนื้อนะคะ หลากหลายเมนูจริงๆค่ะสำหรับมื้อเช้านะคะ เมนูเยอะสั่งทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือกำลังหิวพอดีนะคะ
นะเดี๋ยวก็
อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดหนึ่งนะคะหนึ่งเมนูก็คือโจ๊กไข่เค็มค่ะ ก็อีกหนึ่งแบบนะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ
อันนี้เขาก็จะมีแยกนม
เดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารเช้าก่อนนะคะ
สวัสดีครับอ่าอัสสลามุอะลัยกุม ผมบังกีนะครับอ่าเจ้าของร้านบังกีโรตีอาหรับนะครับ ก็ ร้านเราเปิดมา ตั้งแต่ปี ห้าสิบ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบสาม ปีแล้วครับ ซึ่งแรกๆเราเปิดเป็นร้านเล็กๆ ตอนหลังได้ขยได้ขยับขยายมาเป็นร้านโตขึ้นนะครับ ก็ที่ร้านจะมีอาหารหลายอย่างนะครับโดยมีโรตี มีแกง มีโจ๊ก มีข้าวหมกไก่ ข้าวยำ คืออาหารปักษ์ใต้ ทางร้านเรามีเกือบหมดนะครับ ไก่ทงไก่ทอดด้วยครับ ครับ ก็ยังไงก็ถ้ามาระนองก็เชิญแวะมาที่ร้านบังกีโรตีอาหรับได้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวเมืองระนองอะครับ ก็คือเดินทางสะดวก ก็คือร้านจะเปิดอ่าตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้านะครับปิดสี่โมงเย็น อ่าจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
เสร็จจากอาหารเช้าจากร้านบังกีโรตีอาหรับกันแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติแหลมสน ที่อำเภอกะเปอร์กันค่ะ เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลอีกแห่งหนึ่ง ที่มีพื้นที่ครอบคลุมจังหวัดระนองและจังหวัดพังงา โดยสำหรับช่วงสายๆวันนี้ พวกเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวหมู่เกาะกำกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเอี้ยงก็อยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะคะ ซึ่งหนึ่งกิจกรรมที่เราจะ เอ่อ ได้มีกันที่จังหวัดระนองก็คือออกไปท่องเที่ยวในทะเลกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะคะ ก็มีหลายที่เลยที่สวยๆกันที่เขาล่ำลือกันไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เกาะญี่ปุ่นนะคะ เกาะค้างคาว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคุณผู้ชมไปเร็วไปเร็วนี่คือท่าเรือค่ะ มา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 
ประมาณค่อนชั่วโมงเศษๆ พวกเราก็เดินทางมาถึงท่าเรืออุทยานแห่งชาติแหลมสน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ท่าเรือบ้านบางเบน ที่บ้านบางเบน อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง ตั้งอยู่ด้านข้างของอุทยานแห่งชาติแหลมสน ทั้งนี้พวกเราได้ติดต่อและได้นัดหมายเรือไว้เป็นการล่วงหน้าแล้ว
และนั่นคือเรือที่เราจะลงไป เอ่อ ล่องเกาะของวันนี้นะคะ ก็สมาชิกก็พร้อมกันแล้วนะคะ กำลังลำเลียงกันลงเรือกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้รับประทานอาหารเที่ยงในที่เกาะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่เกาะไหนนะคะ คุณผู้ชม ไปเลย
อุทยานแห่งชาติแหลมสน ตั้งอยู่ในท้องที่อำเภอเมือง อำเภอกะเปอร์ อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง และอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลอีกแห่งหนึ่ง ครอบคลุมพื้นที่หาดแหลมสน และหมู่เกาะใกล้เคียง ร่มรื่นด้วยป่าสนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นที่อยู่ของนกนานาชนิด ทั้งมีหาดทรายขาวละเอียดเป็นแนวยาวและกว้างใหญ่ มีทิวทัศน์ที่สวยงามมาก หมู่เกาะที่สำคัญในเขตพื้นที่ของอุทยานแหลมสน ที่รู้จักกันดี และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนกัน ได้แก่ หมู่เกาะกำ เกาะค้างคาว เกาะญี่ปุ่น
คุณผู้ชมคะเราถึงแล้วเกาะค้างคาวค่ะ ซึ่งเรานั่งเรือนะคะจากที่ฝั่งอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะคะ มาถึงนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีค่ะ มาถึงแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ พื้นทรายละเอียดมากๆขาวโพลนเลยค่ะ จริงๆแล้วทรายที่นี่นะคะ เกิดจากการสะสมของปะการังค่ะ เป็นเวลาที่เนิ่นนานนะคะทำให้ ทรายที่นี่มีความละเอียดมากๆเหมือนกับเป็นแป้งเลยค่ะคุณผู้ชมคะนึกถึงที่มัลดีฟส์เลยค่ะไม่ต้องไปถึงมัลดีฟส์เลยค่ะที่นี่แหละค่ะมีทรายละเอียดอย่างนั้นจริงๆเวลาเดินแล้วไม่ร้อนนะคะเพราะมันไม่ใช่ทรายจริงๆนะคะมันคือปะการังที่สะสมกันมานานๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปเดินดูรอบๆก่อนนะคะที่นี่สามารถที่จะดำน้ำทั้งลึกแล้วก็ตื้นได้ค่ะก็มีโลกใต้น้ำที่สวยงามมากๆนะคะและที่ว่าชื่อเกาะค้างคาวเพราะว่าเป็นที่อาศัยของค้างคาวแม่ไก่นับพันตัวเลยค่ะแต่เราไม่ได้เห็นเขาตอนกลางวันหรอกนะคะไม่ต้องกลัวค่ะช่วงนี้เราต้องหนีห่างๆค้างคาวให้มากๆค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
เกาะค้างคาวเป็นเกาะเล็กๆ ที่อยู่ทางด้านตะวันตกของหาดบางเบน อุทยานแห่งชาติแหลมสน และอยู่ด้านทิศเหนือของเกาะกำตก ซึ่งเป็นเกาะที่อ่าวสวยงามเหมือนความโค้งของเขาควาย คืออ่าวเขาควายนั่นเอง ใช้เวลาในการเดินทางด้วยเรือหัวโทงท่องเที่ยว จากท่าเรือบางเบนประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เกาะค้างคาวเป็นเกาะที่มีหาดทรายละเอียด ขาวนุ่มและสวยงาม น้ำทะเลทางด้านหน้าหาดค่อนข้างใสสะอาด มองเห็นพื้นได้อย่างชัดเจนค่ะ บนชายหาดมีต้นไม้ให้ร่มเงาน้อยมาก ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเที่ยวบนเกาะค้างคาว ตอนเที่ยงจะมีแสงแดดค่อนข้างแรง ควรชโลมโลชั่นกันแดดให้ทั่ว และควรสวมหมวกใส่เสื้อแขนยาวนะคะมิฉะนั้นจะถูกแสง ยู วี เบิร์นจนตัวดำคล้ำเลยค่ะ วันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วค่ะ ติดตามชมรายการหนึ่งใน ไทยแลนด์เวิรลด์ ได้ใหม่ ในวันเสาร์และเวลาเดียวกันนี้ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์